คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ให้บทเรียนนายก นานวันก็จะยิ่งเห็นนายกเศรษฐา มีวุฒิภาวะการเป็นผู้นำประเทศค่อนข้างต่ำ เริ่มบ่อยครั้งมากขึ้นที่พูดแล้วต้องแก้คำพูดตัวเองตามทีหลัง กรณีผู้ว่าแบงก์ชาติก็เช่นกัน การโพสต์ผ่านโซเชียลเมื่อคืนวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ถือว่าผ่านการไตร่ตรองอย่างดีแล้ว เพราะโดยปกติคนทั่วไป การเขียนมักจะรอบคอบรัดกุมกว่าการพูด ฉะนั้นข้อความที่ปรากฏ นายกเศรษฐาตำหนิผู้ว่าแบงก์ชาติ เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิ จึงถือว่าไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว จากการที่แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ย ทั้งๆที่เงินเฟ้อติดลบติดต่อกันหลายๆเดือนนั้น ไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจเลย และยังมีผลกระทบต่อประชาชนที่มีรายได้น้อย และ เอส เอ็ม อี อีกด้วย ผมจึงอยากให้กระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงที่เกี่ยวข้อง เข้าไปดูราคาสินค้าเกษตรบางชนิดให้เหมาะสม เพราะอาจจะต่ำไปก็ได้ และหวังว่าแบงก์ชาติจะช่วยดูแลประชาชนไม่ขึ้นดอกเบี้ยสวนทางกับเงินเฟ้อนะครับ แล้วตอกย้ำหลังจากนั้นด้วยการให้สัมภาษณ์ไปในทิศทางเดียวกันในวันถัดมา เรื่องการขึ้นดอกเบี้ย จุดยืนของตนก็ชัดเจนว่าผมไม่เห็นด้วย แต่ท่านก็มีอำนาจในการขึ้น ซึ่งนัยยะที่ผมได้โพสต์ข้อความไปเมื่อคืน มันเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเกษตรพืชผลต่างๆ ที่ผมอยากให้กระทรวงพาณิชย์ดูแลไม่ให้ต่ำลงไป เพราะถ้าต่ำเกินไปก็จะลำบาก นักข่าวถาม การขึ้นดอกเบี้ยอยู่ในสถานการณ์เงินเฟ้อที่ต่ำมาก นายกรัฐมนตรีมีความกังวลอย่างไรบ้าง คำตอบคือ ต่ำมากครับ ดังนั้นอาจจะต้องพิจารณาเรื่องการลดดอกเบี้ย ผมก็ฝากไว้ ต่ำมาก ต่ำน้อย ต่ำกว่ามินิมัมอีก พิจารณาเรื่องลดอัตราดอกเบี้ยก็ฝากไว้ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของแบงก์ชาติ แต่ไม่มีสิทธิ์ใช้ประชาชนมาข่มขู่ให้ต้องตัดสินใจตามที่รัฐบาลต้องการ มาวานนี้ ผู้ว่าเศรษฐพุฒิเข้าพบนายกเศรษฐาที่ทำเนียบรัฐบาล จากนั้นนายกเศรษฐาให้สัมภาษณ์ ผมไม่มีอำนาจในการไปก้าวก่ายท่าน เพราะแบงก์ชาติก็เป็นองค์กรที่เป็นอิสระ พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ไม่ได้ไปสั่งหรืออะไร เพียงแค่อธิบายเหตุผลให้ฟังในเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวม ในแง่ของเหตุการณ์ต่างประเทศ สถานการณ์ของเงินเฟ้อทั้งหมด ก็พยายามพูดคุยกัน นักข่าวถาม เงินเฟ้อติดลบ ทางผู้ว่าธปท.ให้ความเห็นอย่างไรบ้าง คำตอบคือ เดี๋ยวให้ทางแบงก์ชาติเป็นคนแถลงเองดีกว่า ผมให้เกียรติท่าน เราพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อใหญ่ๆมากกว่า ผมคิดว่าแนวโน้มที่ดีอยู่ที่ใครมองอย่างไร อะไรคือแนวโน้มที่ดี แนวโน้มที่ดีคือต้องมีการพูดคุยกัน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นี่ก็หลังเท้าเป็นหน้ามือ คงเพราะได้ข้อมูลที่แท้จริงจากผู้ว่าแบงก์ชาตินั่นเอง ตามตำราระบุความสัมพันธ์ระหว่างดอกเบี้ยและเงินเฟ้อเอาไว้ว่า ในยามที่เศรษฐกิจร้อนแรง คนต้องการบริโภคและลงทุนเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการปรับสูงขึ้น แต่ถ้ารายได้ยังคงเดิม จะทำให้คนซื้อของได้น้อยลง และกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ แบงก์ชาติมีหน้าที่หลักในการดูแลเสถียรภาพด้านราคา โดยใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบาย เป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายการเงิน เมื่อเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อส่งสัญญาณให้ธนาคารพาณิชย์รู้ว่าแบงก์ชาติต้องการให้อัตราดอกเบี้ยในตลาดการเงินปรับสูงขึ้น แบงก์ชาติจะดูดซับสภาพคล่อง หรือดูดเงินออกจากระบบการเงิน เพื่อให้ภาวะการเงินตึงตัว ดังนั้นธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งจะต้องเพิ่มสภาพคล่องของตนเอง โดยการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากให้สูงขึ้น เพื่อระดมเงินฝากมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตามต้นทุนเงินฝากที่สูงขึ้น การที่อัตราดอกเบี้ยเงินฝากสูงขึ้น จะจูงใจให้คนมาฝากเงินมากขึ้น และใช้จ่ายน้อยลง ขณะที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้น ก็ทำให้คนกู้เงินน้อยลง เมื่อความต้องการสินค้าและบริการลดลง จะส่งผลให้ระดับราคาสินค้าลดลง และชะลอเงินเฟ้อ กลับกัน หากเศรษฐกิจซบเซา ประชาชนไม่อยากใช้จ่าย ราคาสินค้าและบริการปรับลดลง ทำให้ต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ การที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายลดลง จะทำให้อัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของธนาคารพาณิชย์ลดลงเช่นกัน ซึ่งเป็นแรงจูงใจให้คนบริโภคและลงทุนมากขึ้น เมื่อความต้องการสินค้าและบริการเพิ่มสูงขึ้น จะส่งผลให้ระดับราคาปรับสูงขึ้นตามไปด้วย แล้วทำไมคราวนี้ผู้ว่าแบงก์ชาติถึงตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยแทนที่จะลด ล่าสุดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ เก้า ปี แบงก์ชาติดูเศรษฐกิจเชื่อมโยงทั้งโลก แต่นักการเมืองมักมองขาเดียว คือเศรษฐกิจชาวบ้านเพื่อเอาใจประชาชน มีวัตถุประสงค์ด้านคะแนนเสียงเป็นหลัก ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจของประเทศเป็นรอง ปัญหาเศรษฐกิจส่วนใหญ่จึงมักมาจากการตัดสินใจของนักการเมือง โดยอ้างว่าทำเพื่อประชาชน สุดท้ายนำมาซึ่งความผิดพลาด แล้วข้อมูลอะไรที่ผู้ว่าแบงก์ชาติแจกแจงแล้วทำให้นายกมีความรู้ความเข้าใจในสถานการณ์เศรษฐกิจภาพรวมมากขึ้น หลายครั้งในประวัติศาสตร์โลก การแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่อาจแก้ตามตำราได้ ต้องพลิกแพลงเพราะมีปัจจัยอยู่เหนือการควบคุมมากมาย หากพูดเรื่องอัตราดอกเบี้ยก็ต้องพูดอัตราดอกเบี้ยทั่วโลก ต้องดูว่าฝั่งยุโรป อเมริกาเขาไปถึงไหนแล้ว โดยเฉพาะอเมริกา ปีที่แล้วอเมริกาปรับอัตราดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลายครั้งจนมาอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปี ส่วนไทยอยู่ที่ สองจุดสอง ห้าเปอร์เซ็นต์ หากไทยปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามสูตร ลองคิดดูว่าระยะห่างของดอกเบี้ยระหว่างไทยกับอเมริกาที่จะห่างไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้น เอาง่ายๆ แบงก์กอให้ดอกเบี้ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบงก์ขอให้ดอกเบี้ย สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คนจะแห่ไปฝากแบงก์ไหน แบงก์ขอเจ๊งครับ เลือดไหลหมดตัว เงินไปแบงก์กอหมด แต่เรากำลังพูดถึงประเทศ เงินไหลออกมากๆ คือหายนะทางเศรษฐกิจไม่วันใดก็วันหนึ่ง ค่าเงินก็จะมีปัญหาตามมา ดอลลาร์แข็งเอาแข็งเอา ส่วนบาทก็รูดลงเรื่อยๆ ลองคิดดูครับ เงินสกุลดอลลาร์แข็งโดยตัวมันเองอยู่แล้ว หากช่องว่างระหว่างดอกเบี้ยยิ่งห่างขึ้นเรื่อยๆ เงินบาทจะไปเหลืออะไร สินค้านำเข้าโดยเฉพาะน้ำมันจะแพงขึ้น ทีนี้เงินเฟ้อหนักกว่าเดิม คิดว่านายกเศรษฐาคงเข้าใจ และคงคิดได้เพิ่มเติมว่าเงิน ห้าแสนล้านที่จะกู้นั้น มีความหมายต่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศมากกว่าเอาไปแจกประชาชนแล้วหายวับไปกับตา แต่ถ้ายังคิดอะไรไม่ได้ ไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง รอเผาอย่างเดียว คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์